มาแล้วครับ คนพลิกดวง โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐ มาแล้วครับ มาดูกันเลยครับ ดวงตามวันเกิดของคุณประจำเดือนนี้จะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้คนที่คุณห่วงใย กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการติดตามชมครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
คนเกิดวันพุธกลางวัน มาดูกันครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง นะครับ ไพ่ใบที่สอง โอ้ ดีเชียว นะ แล้วก็ไพ่ ใบที่สาม แม่ มาดูกันครับ มันเป็นยังไง อืม โดยทั่วไปนะครับ ดูเหมือนว่าคนเกิดวันพุธ กลางวันนะครับ มันจะเป็น บรรยากาศของต้นร้าย เอ้ย ต้นดี แต่ปลายไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนกับว่าช่วงต้นต้นเดือน มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ กลางกลางเดือนก็ ค่อนข้างจะเรียกว่า มีความ มั่นคง มีความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต แต่สุดท้าย ในช่วงปลายปลายปีนะครับ ดูเหมือนว่า มันจะมีสภาวะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกลำบาก หรือมีความกังวล หรือมีความอึดอัดไม่สบายใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ งั้นก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ เริ่มจากเรื่องการงานนะครับ การงานของคนเกิดวัน พุธ กลางวัน อืม ในช่วงต้นเดือนนี้เรียกว่าบรรยากาศการงานเนี่ยคุณจะมี งานเข้ามา ที่ดีทีเดียว มีโอกาสของงานหลั่งไหลเข้ามานะครับ มีความคล่องตัวในการทำงาน คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็เรียกว่า มีโอกาสของ ล็อตสินค้าหรือก็ออเดอร์ต่างๆหลั่งไหลเข้ามามากนะครับ การงานเจริญรุ่หน้าเป็นอย่างดีนะครับ แล้ว ก็เกิดความเรียกว่าเจริญก้าวหน้า มากๆเลยนะครับ มั่งคั่ง คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่าง มันราบรื่นมันคล่องตัวไปหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเริ่มมีอะไรสะดุดสักหน่อยในช่วงตั้งแต่เดือนวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ของเดือนธันวาเนี่ย นะครับ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องหยุดชะงักหรือสะดุดเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือธุรกิจของคุณนะครับ อาจจะเป็นภาวะบางอย่างที่สร้างที่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วทำให้คุณไม่สามารถหรือต้องชะลอ การงานของคุณ หรือหยุดเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างในเรื่องของงานก็เป็นได้นะครับ บางรายนี่อาจจะหมายถึง มีปัญหาของลูกน้องในองค์กรนะครับ พนักงานในองค์กรสร้างปัญหากับคุณนะครับ เขาอาจจะมีความไม่ชัดเจน ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของงาน ฉะนั้นก็เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องเข้าไปดูแลใส่ใจบรรดาพนักงานคนงาน ของคุณสักหน่อยนะครับ ว่าเขามีความเข้าใจในการทำงาน เขามีความชัดเจนดีหรือเปล่านะครับ ขาดความรู้ ขาดความไม่เข้าใจอะไร คุณต้องเข้าไปเติม เข้าไปแก้ไข เข้าไปควบคุมให้ดี เพื่อป้องกันปัญหาของงานที่มันจะสะดุดได้ในช่วงปลายปีนะครับ ถ้าคุณเข้าไปควบคุมดูแลให้ดี ก็อาจจะลดปัญหาเหล่านี้ลงได้นะครับ สำหรับคนที่ เอ่อเป็นลูกจ้างก็เรียกว่า ช่วงเดือนธันวาคมนี้การงานของคุณดีมากๆนะครับ คุณจะมีความคล่องตัว คุณจะเป็นช่วงที่คุณจะโชว์ฝีไม้ลายมือให้เจ้านาย ให้ลูกค้า ให้คน ผู้ร่วมงานของคุณนะได้เห็นความสามารถของคุณ แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุน ได้รับความยกย่อง ในบางรายอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ขึ้นเงินเดือน นะครับ ได้โบนัส พิเศษ ในช่วงเดือนธันวานี้ หรือได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะ เรียกว่าคุณดูดีทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงปลายปลายเดือนธันวา ช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขึ้นไปเนี่ย คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาบางอย่างนะครับ ที่ที่ทำให้คุณอึดอัด เครียด ไม่สบายใจ และทำให้การงานของคุณเนี่ยมันสะดุดนะครับ ชะงักลงได้ นั่นคือปัญหาของ เดือนธันวาคมที่คุณอาจจะเจอในช่วงปลายเดือน งั้นช่วงเดือนธันวาเนี้ยก็ใส่ใจกับ เรื่องของความชัดเจน การ รับคำสั่งการทำงานของคุณให้ดีๆนะครับ อย่าให้มีอะไรที่เข้าใจผิด อย่าให้มีอะไรที่ คุณไม่เข้าใจแล้วคุณตัดสินใจไปโดยที่คุณไม่รู้นะครับ มันอาจจะส่งผลที่ไม่ดีเกิดขึ้นในช่วงปลายปลายปีในปลายเดือนได้นะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ ก็เรียกว่า ในเดือนธันวาคนเกิดวันพุธกลางวันนี่เงินทองน่าจะ ดีมากๆนะครับ ผมมองว่าการเงินดีมาก แต่ มันมีเงินที่เข้ามามาก มันก็มีเงินที่จะต้องอาจจะต้องเสียไปมากเช่นกันนะครับ การเงินดีในช่วงต้นมากๆเลย แต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยคุณอาจจะต้อง มีการใช้จ่ายไปกับ เอ่อ เรื่องของ คนที่มีลูกก็อาจจะต้องเสียเงินกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของลูกนะครับ หรือ แม้กระทั่งอาจจะตัวของคุณเองหรือคนในบ้านนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงนะครับ อาจจะเจ็บป่วยต้องใช้เงินกับ สิ่งเหล่านี้ไปนะครับ อาจจะมีการ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย นะครับ ก็เลยมีเรื่องที่ต้องใช้เงินใช้ทองมากพอสมควร นะครับ ในเดือนธันวาคม งั้น balance มันให้ดีๆนะครับ เงินมันเข้ามาเยอะ แต่มันก็มีโอกาส รั่วไหลออกไปเยอะเหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวัง ในบางรายนี่อาจจะถูก เอ่อ เรียกว่ามีคนมา มาในสถานะที่เรียกว่า ไม่น่าไว้ใจ นะครับ อาจจะถึงขั้นเรียกว่ามาหลอกลวงนะครับ มาหลอกให้คุณลงทุนนะครับ งั้นช่วงนี้นี่ใครมาชวนลงทุนอะไรที่คุณดูแล้วมันไม่มี แนวโน้มหรือมีเหตุผลที่เพียงพอ หรือทางที่ดีก็เลี่ยงไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรตอนนี้นะครับ คุณอาจจะโดนหลอกได้นะครับ ก็จะทำให้เสียเงินไปฟรีๆได้นะครับ นั่นคือเรื่องสภาวะการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ก็มาดูเรื่องของสุข เอ่อ เรื่องความรักนะครับ ความรักของคนเกิดวันพุธกลางวัน สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพบกับ ความรักที่เรียกว่าดูดีทีเดียวนะครับ ความรัก ถึงขั้นที่เรียกว่าอยากจะอยู่ร่วมกันเลยด้วยซ้ำไป อยากจะแต่งงาน อยากจะมี ชีวิตคู่นะครับสักทีนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของ เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ มัน มันดูเหมือนจะเป็นความรักที่รักกันดีนะฮะ แต่แล้วอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ นะครับ อาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังหรือในเวลาอันไม่นาน งั้น ก็ ถ้าคุณกัง คุณให้ความระมัดระวังเรื่องของ การพูดคุยกัน การอยู่ด้วยกัน ความเข้า เข้าใจกันจริงๆนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของความไม่เข้าใจการทะเลาะเบาะแว้งในภายหลัง นั่นก็คือความรักที่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นโสดนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ ในโดยภาพรวมเนี่ยถือว่า เป็นสภาวะของครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับ เด็กๆบริวารหรือลูกหลานของคุณภายในบ้านนะฮะ อาจจะมีการเจ็บป่วยบ้าง ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหรือต้องทำการรักษานะครับ ก็ระวังเรื่องพวกนี้หน่อย แต่โดยภาพรวมก็เรียกว่า บรรยากาศของ เอ่อ ภายในบ้านก็น่าจะดีนะ คุณกับคู่ก็น่าจะดีนะครับ ก็ ระมัดระวังเรื่องของความ ความเข้าใจผิดอะไรกันบ้างแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ คุยกันให้ชัดเจนนะครับ แบ่งเวลามาพูดคุยกันบ้าง ให้เวลา แลกเปลี่ยน ความรู้สึก แชร์ความรู้สึกต่อกันบ้าง เพื่อที่จะได้ มีความเข้าอกเข้าใจกันได้ถูกต้องนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนคนเกิดวันพุธกลางวัน อาจจะต้องระมัดเรื่องระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ อวัยวะตั้งแต่เอวก้นต้นขาลงไปนะครับ ตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยนะครับ ระวัง การเอ่อถูกของแหลมทิ่มตำขาหรือเดินชนนะครับ แข้งขาเจ็บนะครับ หรือมีของมีคมทำร้ายนะครับ อาจทำให้เกิดบาดเจ็บ ได้นะครับ ก็ต้องระวัง หรือการที่จะ เข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเนี่ยระวังเรื่องของการติดเชื้อได้นะครับ ก็ให้ระวังสิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษนะฮะ เรื่องของคำแนะนำนะครับ คำแนะนำคนเกิดวันพุธกลางวัน ไพ่ก็แนะนำว่า ช่วงนี้นะครับ มันเป็นเดือนที่ทุกอย่างมันจะไปได้สวยอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่คุณก็ไม่ควรประมาท นะครับ คุณไม่ควรประมาท โดยเฉพาะ เรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของการ ขับรถขับลาก็ได้นะฮะ อาจจะมีอุบัติเหตุในเวลาถอยรถถอยอะไรต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ เรื่องในบ้านนะครับ อาจจะ ไปสำรวจดูแล้วกันว่า หลังบ้าน มีอะไรที่มันรก รุงรังหรือ มีความเสียหายพื้นทรุดกำแพงรั่วกำแพงร้าวนะครับ มีน้ำซึม ลองไปแก้ไขสิ่งเหล่านี้นะครับ เพื่อทำให้ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยเดือนธันวาคมเนี่ยคุณน่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ โดยภาพรวม เพียงแต่มันจะเกิดข้อสะดุดข้อปัญหาที่เกิดตามมาในช่วงท้ายๆเดือนได้ งั้นคุณลองไปสำรวจดูภายในบ้านคุณมีปัญหาเหล่านี้ไหมนะครับ ดูความเป็นไปของลูกหลานบริวารนะครับ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เข้าไปคุย เข้าไปเคลียร์ เข้าไปจัดการ เข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่ต้นต้นเดือนนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในปลายปลายเดือนนะครับ ก็จะทำให้เดือนธันวาคมของคุณผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ
และนั่นก็คือดวงตามวันเกิดประจำเดือนนี้ของคุณครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกับผมไกรศรลีลาชัยพิสิทธิ์ได้ใหม่ในคนพลิกดวงที่นี่ที่เดียวนะครับ สวัสดีครับ